นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุ ทสะนโมพุทธายะพระพุทธไตรยรัตนาญาณมานีนพราชสีสาหัสสะสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวาลีจะมาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิ คาตุโยอาหังวันธามิสัพพโสพุทธะธรมมาสังฆาอูเชมินาโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญา,าน มานีนภรัตศีสะหัดสะสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนาพุทธะบูชาธรรมมะบูชาสังฆะบูชา อาคีธานังวารังคันทังสีวาลีจะมาเทรังอาังวันธามิทุระโตอาังวันธามิทาตุโยอาังวันธามิสัพพโซ พุทธธรรมมาสังฆูเชมีนามพุทธยายะพระพุทธไตรยรัตนาญาณมานีนพรัตศีสาหัสสะสุธรรมมา พุทธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวาลีจะมาเทรัง อังวันทามิทุระโตอังวันทามิทาตุโยอังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมมสังฆาอุเชมินโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณามานีนภพรัตศีสะหัตสะสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนา พุทธบูชาธรรมมะบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันทงังสีวาลีจะมาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิ คาตุโยอังวันธามิสัพพโสพุทธะธรรมมาสังฆาอุเชมินโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนภรัตสีสาหาดสะสุธรรมมาพุทธโทธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนาพุทธบูชาธรรมมาบูชาสังฆาบูชา อาคีธานังวารังคันทังสีวาลีจะมาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาังวันทามิสัพพโซ พุทธธรรมมาสังฆาอูเชมีนโมพ,พ,พุทธายะพระพุทธไตรยรัตนาญาณมานีนพรัตศีสาหัสะสุธรรมมา พุทธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนาพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวาลีจะมาเทรัง อังวันทามิทุระโตอังวันทามิทาตุโยอังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆาอุเชมี นาโมพุทธายะพระพุทธไตรยรัตนาญาณมานีนภารัตศีสาหัสสะสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวาลีจะมาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิ ทาตุโยอาหังวันธามิสัพพโสพุทธะธรรมมสังฆาอูเชมินาโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนภรัตศีสะหัสสะสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนาพุทธาบูชาธรรมมบูชาสังฆบูชา อาคีธานังวารังทันทังสีวาลีจะมาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโซ พุทธธรรมมาสังฆาอูเชมีนโมพุทธายะพระพุทธไตรยรัตนญาณมานีนพรัตสีสาหัสาสุธรรมมา พุทธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนาพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวาลีจะมาเทรัง อังวันทามิทุระโตอังวันทามิทาตุโยอังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมมสังฆาอุเชมี สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณยากาโนโป็อกซอฟตี้จำกัดเจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทองพิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสวงศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลกและวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพโทรศัพท์085-199-1370 นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโต อาราโตสัมมาสัมพุทธสสะนโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนาญาณมานีนภรัตสีสะหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆ ยาธาพุทธโมนาพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวาลีจะมาเทรังอาหังวันทามิทุระโต อังวันทามิธาตุโยอังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆาอุเชมินโมพุทธายะ พระพุทธาตรัยรัตนาญานมานีนภพรัตศีสาหัสสะสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนา พุทธบูชาธรรมมาบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวาลีจะมาเทรังอาหังวันทามิทุระโต อังวันทามิธาตุโยอังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมมสังฆาอุเชมินโมพุทธายะ พระพุทธาตรัยรัตนาญานมานีนภพรัตศีสาหาดสะาสุธรรมมาพุทธโทธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนา พุทธบูชาธร,รมมะบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวาลีจะมาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิ ธาตุโยอาหังวันธามิสัพพโสพุทธะธรรมมสังฆาอูเชมินาโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนภรัตศีสะหัสสะสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนาพุทธาบูชาธรรมมบูชาสังฆบูชา อาคีธานังวารังทันทังสีวาลีจะมาเทรังอาังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโซ พุทธธรรมมาสังฆาอูเชมีนาโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายานมานีนพรัตสีสาหัสสะสุธรรมมา พุทธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนาพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาคีทานังวารังคันทงังสีวาลีจะมาเทรัง อังวันทามิทุระโตอังวันทามิทาตุโยอังวันทามิสัพพโส รัตนาญาณมานีนภพราตศีสะหัสะสุธรรมมาพุทธโทธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนาพุทธบูชาธรรมมะบูชาสังฆะบูชา อาคีธานังวารังคันทังสีวาลีจะมาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโซ พุทธธรรมมสังฆาอูเชมีนโมพุทธายะพระพุทธตรยรัตนญา,านมานีนภพรัตสีสหัาสสุธรรมมา พุทธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสัง